อุ๊ยโชคโทรมา ฮัลโหลว่าไงโชค
ฮัลโหลธิดา ตอนเย็นไปนั่งรถเล่นกันไหม
ตอนเย็นเหรอ กลับบ้านค่ำกลัวแม่ว่า
ไม่ค่ำหรอก
จะรอนะ
แล้วเจอกันนะ
อืม
บายจ้ะ
ยินดีต้อนรับสู่อำเภอปลาปาก ถิ่นรวยความ
ในวันแม่ปีนี้ทางโรงเรียน จะเชิญคุณแม่ มาร่วมแสดงความยินดี กับนักเรียนที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นนักเรียนดีเด่น ในงานนี้จะมีการมอบทุนการศึกษาและเกียรติบัตร ให้คุณแม่มาให้ได้นะครับ
เฮ้ยพวกเราดีใจจังเลยที่แม่จะได้มาดูการแสดงของพวกเราจริงไหม ใช่ ฉันจะให้แม่ฉันมาดูให้ได้ ธิดา แล้วแม่เธอจะมาไหมล่ะ ฉันคงไม่แม่ฉันมาหรอก
มาช้าจัง นี่มันกี่โมงแล้ว เดี๋ยวก็กลับค่ำหรอก
จะไปค่ำได้ไง นี่มันเพิ่งสี่โมง ไปกันเถอะ
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย
เย็นป่านนี้แล้วทำไมธิดายังไม่กลับบ้านอีกนะ ธิดาไปไหนมาลูกทำไมกลับบ้านค่ำป่านนี้
โถแม่หนูก็แค่ไปนั่งรถเล่นแค่นั้นเองทำเป็นโวยวายไปได้
แม่เห็นนะมีผู้ชายมาส่ง
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยแม่ใครๆเขาก็มีแฟนกันทั้งนั้น
แต่หน้าที่หนูต้องเรียนหนังสือ หนูมีอนาคตนะ
แม่จะให้หนูเอาอะไรไปเป็นอนาคตในเมื่อเรามันจนแม่จะเอาเงินที่ไหนมาส่งให้หนูเรียนสูงๆวันแม่ปีนี้ก็เหมือนกันแม่ไม่ต้องไปนะหนูอายเพื่อนๆอายทุกคนที่มีแม่เป็นคนจน
ธิดาแม่ไปทำงานก่อนนะ เงินอยู่บนโต๊ะนะลูก
จ้าแม่
ราชินี คู่บุญ บารมี ทวีเกินฟ้า ข้าน้ำนมกรวนชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลัง
ในลำดับต่อไปนี้นะคะ จะเป็นพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนดีเด่นนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานให้เกียรติมอบทุนการศึกษา ขอเรียนเชิญค่ะ
ครูยินดีด้วยนะที่เธอได้รับรางวัลนี้ ครูภูมิใจแทนแม่เธอจริงๆที่มีลูกที่ดีอย่างเธอ
รัก แม่คือรัก ที่ยิ่งใหญ่ นานแค่ไหน แม่ยังห่วงใย ไม่มีโรยรา
มารับเงินมาค่าแรงออกแล้ว
มีเงินซื้อชุดนักเรียนให้ธิดาแล้ว
ธิดาธิดา เราดีใจด้วยนะที่เธอได้รับรางวัล ขอบคุณนะ
แม่เธอคงดีใจน่าดูเลย เออว่าแต่ทำไมแม่เธอไม่มาล่ะ ไม่ว่างหรอ
อืม ปังรีบกลับบ้านกันเถอะเราจะเอารางวัลไปอวดแม่ อืมอืมปัง ทำไมถึงฉันไม่ได้อะ
ก็เธอดำไง
อ้าว หนูกลับมาแล้วจ้ะแม่ แม่ดีใจกับหนูไหมหนูได้รับรางวัลนักเรียนดีเด่นแล้วจ้ะแม่ แม่ แม่อยู่ไหนจ้ะแม่ แม่
ค่ะ
ยายยายเห็นแม่หนูไหม
ไม่เห็น ค่ำป่านนี้แล้วแม่แกยังไม่มาอีกเหรอ ไปดูที่ตลาดสิ
จ้ะยาย
Make my body explode. I ain't never seen it
นะครับ ช่วยด้วยครับรถชนครับช่วยด้วยครับ
ว้ายคนถูกรถชน
นะครับ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
อ๋อกวางพวกเธอจะพากันไปไหน
เขาบอกว่ามีคนถูกรถชนที่ตลาดไปดูกันไหม
ป่ะ แม่ แม่ไม่เป็นอะไรอะแม่ แม่ตื่นสิแม่แม่เป็นอะไรอะใครก็ได้ช่วยแม่หนูทีแม่ แม่ แม่